ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิไป พาพี่พาน้องไปอันนั้นได้มื้อนี้ ใส่บั้งลั่นได้มื้อนี้พี่น้องเอ้ย พอได้เอียน ไปลองๆ เบิ่ง เฮิงแล้วบ่ได้ไปพี่น้อง ไปทดสอบเบิ่งก่อน ใส่เลาะตีนน้ำแกง ลองๆ เบิ่งพี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใดมันสิได้บ่ ลองมาลุ้นเด้อพี่น้องเด้อ มื้ออื่นเช้าพุ้นแหละ เจอกันพุ้นล่ะ บั้งลั่นก็เอาท่อ PVC เฮ็ดเอาพี่น้องเอ้ย ท่อมันจักน้อยแหน่จักหน่อย ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง ใช้ได้อยู่ส่ำนี้ พอได้กินอยู่คันไปใส่ นี่พี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ มาไปใส่นำกันเด้อมื้อนี้ บั้งลั่นบ่ยาว <laughs> เฮ็ดจักสั้นจักหน่อย เมตรกว่าๆ บั้งลั่นก็ได้ มันจั่งเอาไปง่าย เอาพี่น้อง จั่งใดก็เอากล้องไปนำบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย ฟ้าฝน ฝนอยู่เดี๋ยวนี้ ฝนตกอยู่เด้เดี๋ยวนี้ หมดมื้อ มื้อนี้ก็ได้ บ่ได้หยุดเลยเด้ รินอยู่หมดมื้อเลย และเจอกันมื้ออื่นเช้าพุ้นละพี่น้องเอ้ย ไป มาไปพี่น้อง ไปใส่บั้งลั่นมื้อวานนี่ แลงวานนี่พี่น้อง ไปใส่บั้งลั่นแต่หากบ่ได้เอากล้องไปถ่าย เพราะฝนมันตกพี่น้องเอ้ย ตอนไปยามก็ตก ยังตกอยู่นี่ ฝนก็ได้ นี่ ฝนยังตกอยู่พี่น้อง ฝนนี่ตกได้มาเป็นอาทิตย์กว่าๆ เลยพี่น้อง ยังบ่หยุดเลย กล้องก็เอาไปถ่ายบ่ได้พี่น้องเอ้ย เอาจนยามมาฮอดเฮือนพี่น้อง จั่งให้เบิ่ง จั่งได้เห็น <laughs> เพราะว่ามันเอากล้องไปบ่ได้เด้ เฮ็ดจั่งใดแล้วเนาะ มันฝนมันฟ้านี่แหละ คันเอากล้องไปนำ เอาโทรศัพท์ไปนำมันก็ห้วย มันก็เปียกเท่านั้นแล้วเนาะพี่น้อง โทรศัพท์ เอาพี่น้อง มาลองเทเบิ่ง เป็นจั่งใด โตเอียน มันสิได้จักโต บั้งลั่นก็นี่แหละพี่น้องเอ้ย อันเอาไปใส่หลายหลังอยู่ดอก หากหลังที่มันเข้าอันนี้หั่น สิเอามาเทใส่กะละมังให้พี่น้องเบิ่ง นี่ ไป ลองเบิ่งพี่น้อง เป็นจั่งใด มาพี่น้อง บั้งแรก เทลองเบิ่งก่อน เป็นจั่งใด โอ้ โอ้ โตใหญ่อยู่พี่น้อง โอ้ ใหญ่ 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 เออ คืออยู่เนาะ นึกว่ามันสิโตน้อยๆ <laughs> โอ้ ไคอยู่ ไคอยู่ เอ้ย บังนี้ดูบาด โอ้ โอ้ย ตายซ้ำพี่น้องเอ้ย คือตายเนาะ มันคือตายเนาะ เออ เป็นหยัง ตายเนาะ เอ้า เบิ่งหลังใหม่ เป็นจั่งใดก็ได้
น้ำท่วมเอา
บ่ได้ท่วม มันทัก โอ้ โอ้ ตัวนี้นี่ก็ โอ้
เอา เอา เอา
<laughs> ใหญ่ขนาดตัวนี้ โอ้ อันดี อ๋อ โอ้ บักใหญ่เลยบักนี่ เอาหลังนี้ดู เอา โอ้
ตายเหรอ
บ่ตาย สมาคูน พอดีงามรุ่นนี้ ฝั่งนี้ก่อน เอา คือฮ้องอะไรอยู่ในบัง <laughs> ออกมา มันตายซ้ำบ่ โอ้
ตายแล้ว
โอ้ มันยังบ่ตาย โอ้ย มันสองตัวนั่น จับก่อน โอ้ จับเอาก่อน มันสิไป มันกะละมังมันตื้นโพดเนาะ มันต้องรุ่นนั่นนี่
มันจะเอากะละมังดำให้
นี่ก่อนหลังนี่ <laughs> มีอีกตัวหนึ่ง โอ้ ไปจ้อย โอ้ ไปทางไหนจ้อย บาดนี้ โอ้ ม้วน โอ้ย นั่น โอ้ย ได้ไล่คุบออกปัดเอียนแล้วพี่น้องเอ้ย หลังนี่ โอ้ โอ้ เอียนมีแต่ตัวงามๆ เนาะ โอ้ นั่นน่ะ โอ้ย ได้การอยู่แบบนี้ ออกไปนำ <laughs> พี่น้อง โอ้ เอียนมีแต่โตงามๆ เลยพี่น้องเอ้ย โตเอียนไข่อยู่พี่น้อง โอ้ย ได้การอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ตัวนี้บักใหญ่เลย พุ้นน่ะ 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 พี่น้อง <laughs> ใหญ่ขนาดบักนี่ นั่น ได้การอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ลองไปใส่ลองเบิ่ง มันเหิงแล้วบ่ได้ไป ใส่ตีนน้ำแกงน้ำมันนะ น้ำขึ้นมาเลยเด่น ได้ไปใส่พี่น้อง พอได้กินนี่นะสะดอก นี่ ได้การอยู่ ใส่ก็ได้ ยังพอได้อยู่ นี่ ได้การอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย โอ้ สะออนเอียนเนาะ แต่ละตัว ตัวนี้ก็บ่ห้าวได้ บักนี่แล้ว บักใหญ่เลยบักนี่ <laughs> เอาส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ครับ สวัสดีครับ